ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up จัดไปครับน้องการ จัดไป เอาหน่อยเว้ยคนนอนดึก เอาหน่อยเว้ยคนนอนดึก มาวะ คนนอนดึกเจ็ดเค ไอ้เหี้ย ชวายสไตเกอร์หยุด เบิร์กแคมป์ดูดบอลทอง และ ปริน เออ พร้อมทำ อีโว เฮ้ย เบิร์กแคมป์อาจจะเก่งก็ได้นะ ไปครับได้เด็ก แปดแปดบวกจัดไป เอาหน่อยเว้ยได้เด็ก เอาหน่อยเว้ยได้เด็ก มาว่ะได้เด็ก วานิสรอยพรีมา เอ็มบูตาเกโยสายจี๊ด มุลเลอร์ปั่นทองเออ พร้อมทำ อีโว พร้อมทำ อีโว เอาบูตาดิ เอาบูตาไปทำ อีโว ครับ อ๋อ แม็กแปดแปดเหรอ จริงเหรอ ขอตัวบาซ่าสองซอง รูนี่ทันเดอร์พอได้นะ พอได้ครับ พอดีคำ ลาวดูฟเซนจูกระโปก และสไวสไตเกอร์หยุด เฮ้ย ถือว่าพอได้ พอดีคำครับ พอดีคำเอ้ย ผมว่า rate ดีเลยนะ รูนี่อ่ะ ไม่พอดีคำหรอกผมว่าครับ มึงจะเลือกทำไมเนี่ย มันก็ต้องเอารูนี่อยู่แล้วปะ อีกซองครับ ซิโก้ว่ะ วันเดอร์ซา ชวายสไตเกอร์ชาวบ้าน ซิโก้ก็ก็พอได้นะ ก็ถือว่า rate ดีอยู่นะครับ โมจิล่า เบิร์กแคมป์ ลอยคีน พร้อมทำอีโว ซาบี อุ้ยแจสซินโยซันเดอร์ว่ะ มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริงไอ้เหี้ย เฮ้ยแพ็คแม่งดีว่ะมีอยู่จริงครับ นิ่งไว้ กู in the dark ลำบากลำบน เอ้ยได้ลิเบลลี่ว่ะลิเบลลี่ทำอีโวได้ครับ ลิเบลลี่ทำอีโวใหม่ได้ครับกู in the dark ลิเบลลี่ทำอีโวใหม่ได้เว้ย ลิเบลลี่หรือกาก้าลิเบลลี่ดิ เอ้ยคาร์ลอเบโต้ว่ะเรทดีอยู่นะครับคาร์ลอเบโต้ชาวบ้าน ปู่โยปู่โยเขียวและ ลาวดูฟเอ้ยไม่แย่ครับคาร์ลอเบโต้ชาวบ้านเฮ้ยเรทดีอยู่นะ เผื่อได้เบล ได้วีเอล่าไปอีโว ลูนี่อีโวได้เบคแฮมอีโวได้จอร์ดเบสว่ะเรทดีครับเรทดีที่นี่มันสามแก๊งแมนยูเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย จอร์ดเบสไอ้เหี้ย สามแก๊งแมนยูครับ บองกับสตูนบองแล้วกันรูปร่างดีกว่า อ้าวจริงเหรอขอบคุณครับกิตวิทย์ ซานเชส ไงเด็กผีของจริง เฮ้ยสวะพอได้อยู่นะสวะครับ อุ้ยสวะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อ่ะมีอยู่จริงครับมีอยู่จริงเฮียเฮ้ยแพ็คมันดีเหมือนกันนะไอ้เหี้ย แพ็คมันใช้ได้นะครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรทดีครับเรทดีเก้าแสนไอ้เหี้ย นิ่งไว้นะครับทุกท่านนิ่งไว้นะ มาวะ เดซยี่พร้อมทำอีโวเฮียวิ่งแปดหกครับ ซานเชสและ ด็อกบาเออ ไปครับ เอาสอง เอาดิ เอาดิครับ โคทันเดอร์สมิธชาวบ้านและ จะไม่เคินอือ เอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเขาบอกห้าชั่วโมงอะ บูตา เดซยี่พร้อมทำอีโว เชอรินเออขอบคุณครับ ดีดีดิ ขอร่ำรวยเงินทองแก๊ป จัดไปครับ เราดูพร้อมทำอีโว ด็อกบาร์และ เช็คสิบแปดวินใครเก่งนะแต่ต้องขยับประตูเป็นเขาครับ เอาอะ โรเบิร์ตคิง บูตาเกโย เอโร่พร้อมทำอีโว คานาวาโร จัดไปฟีฟ่าออนไลน์สี่ ฟีฟ่าออนไลน์สี่สโค โอ้ยชาวตั้นว่าเรทดีครับและ วานิสรอยเยเรทดีครับเรทดี ขอบคุณครับผมผม บองก็แบบ feel แบบซาลิบาอัปเกรดเลยนะเว้ยแต่เอโต้ก็เก่งครับถ้ายังไม่มีกองหน้าเอโต้ก็ได้มาครับ อีจุดจุดจุด เอโร่เฮีย วีเซอร์ทอง บุฟฟอนยิงแรงและ เอ้ย นิ่งไว้ มาว่ะซีดานครับไอ้เหี้ยซีดานทันเดอร์ว่ะไอ้เหี้ย น้องๆซีดาน อีโว เก้าสี่จัดไปครับปาล์มปุน เอาหน่อยเว้ย ทำไมขึ้น ซาวะและสโคยพอดีคำครับพอดีคำน้องฟรอง บุฟฟอนยิงแรง ลูนี่พร้อมอีโวและ เอ็งเก๋อเลย ไอ้เหี้ยไม่เดี๋ยวมึงค่อยบอกตอนตอนนี้นี่ดิ เหี้ยตอนจะเปิดดิบอกตอนนี้กูก็ลืมวิจิตเลย จัดไปครับค่าสโรดจัดไป ค่าสโรด ปีเตอร์เช็คสิบแปดวินสบายสบาย ลูนี่พร้อมอีโว เบิร์กแคมเออ ครับ ชานมไข่กูขนมไข่มุกเยี่ยอะไรวะ มิโลสลาโปเต้ เจอหลาดและ กาก้าสิบแปดบินเล่นปีกไม่หนืดนะเออ ผู้ทำบุญด้วยแพ็ค icon จัดไปครับคอนโจจัดไป บาเรซี โซคราเตส บานในเฮียเหมือนจิ๋มกู อีกซอง มาครับอีกซองหนึ่งครับ จัดไปครับคอนโจจัดไป ซองหนึ่ง เชฟเชงโกยิงแรง สตอยขอบฟื้และ เฉอลินเฮีย สวะไอ้ที่สวะออกโคตรบ่อยเลยครับ ลิวันโด ไซก้อยแรงและ บุฟฟอนยิงแรงเออ เอาสวะนะบุฟฟอนอย่างกากเลยอย่าเรียกบุฟฟอนนะคนไหนครับจัดไป เอามีสวะเก้าสองแล้วจริงเหรอไอ้เหี้ยงั้นเอาตัวเหี้ยอะไรก็ได้ได้ย่อยอยู่แล้วครับ จัดไปครับ this is a book Nedved ฟานบาเทนและ บาโจอย่างน้อยได้เน็ตเวดเอ็นเกมครับเอ็นเกมไอ้เหี้ยขอบคุณครับ เอาหน่อยเว้ยวายวาย เอ้ยวิเอล่าพร้อมอีโวครับ โอเว่นและ ปู่โย่ไอ้เหี้ยเฮ้ยได้วีเอล่าพร้อมทำอีโวครับไอ้ จอร์ดเบสว่ะเฮ้ยไม่แย่นะ วันเดอร์ซาเอ้ยวันเดอร์ซาเซนจูก็ไม่แย่ เดวิดเบคแฮมไอ้เหี้ยทำไมตัวแมนยูมันออกบ่อยขนาดนี้วะหรือมันต้อนรับแมนยูเตะใช่ไหม วันนี้แมนยูถล่มฟูลแลมแน่นอนครับ เจ็ดศูนย์ ขอบคุณครับ จัดไปครับโรนโดเวียร่าซีดาน จัดไป เดซยี่พร้อมทำอีโวครับ ดาวกิดเบบี้ทำอีโวไม่ได้ครับ เฟอร์ดินานด์พร้อมทำอีโวเรทดีครับเรทดีเฮียเฟอร์ดินานด์ทำอีโวก็ดูดีนะวิ่งแปดหก passing เพิ่มด้วยครับ passing dribbling เพิ่มด้วยเฟอร์ดินานด์ก็ดูดีทำอีโวต่อได้ครับ วันเดอร์ซา ยาชินประตูหมดเลยวะเนี่ย ไอ้เคียปริ้นกูนึกว่าแองเก๋อเลย มุลเลอร์ เดลเพโลและ เอ้ยวิเอล่าเฮ้ย มันแจกวิเอล่าพร้อม อีโว ว่ะเฮ้ย พร้อม อีโว ครับ คุณครับเฮ้ย ขอตัวบาซ่า ลิวันโดเฮียตัวบาซ่าด้วย ชวานไซเกอร์หยุดและ ลาอูนตัวมาดริดโอ้โหดีใจด้วยนะครับอย่างน้อยแฟนบาซ่าได้ ราอูล เอ้ยเฮียตูรามพร้อมทำ อีโว ลาวดูฟไม่พร้อม พุทกัตพร้อมทำ อีโว เฮียอะไรล่ะวิฟุตสามยิงแรงครับเรทดีครับเรทดีเฮียอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะผมว่าภาษีพอๆกันตูรามกับพุทกัตครับ ชอบถ้าอยากได้กองหน้าเอาก็เอาพุทกัตอยากได้กองหลังก็เอาตูรามแค่นั้น มาแจ๊ะก็สอแจ๊ะครับ ซาบี้ติกิตาก้า กาก้าติกิซาบี้ เพอร์ซี่ติกิกาก้า จัดไปครับ ตัวกลางก่อน ลิวันโด ยาชิลและ สภาพไอ้เหี้ยสแตมไหน จัดไป จัดไปครับ คาสี่หยาด ดาวกิตและ บาน ที่สแตมของคุณครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า